อะไรที่เกินไปนั้นก็ถือเป็นการอยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลสถ้าพิจารณาตามเป็นจริงหลายเรื่องที่เราได้ดูนั้นก็ไม่ได้ทำให้เกิดความซาบซึ้งหรือเกิดความเข้าใจในชีวิตก็กลับทำให้เราหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินสนุกสนานขาดความเป็นจริงว่าเราจะดูเราจะพิจารณา ในลักษณะสิ่งที่ผ่านเข้ามาในอายตนะนั้นให้เราเห็นถึงความไม่เที่ยงให้เห็นถึงความที่เราจะต้องเสียหายและเรานั้นจะต้องเสียเวลาแต่ถ้าเราขาดสติจากการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัสทางกายนั่นก็เท่ากับว่าเราก็เป็นผู้สร้างภพสร้างชาติและถ้าทำสิ่งต่างๆที่เป็นการเกินความพอดีไปจะกลายเป็นการสะสมเมื่อเป็นการสะสมจึงเกิดกองกิเลสเมื่อเกิดกองกิเลสก็จึงกลายเป็นผู้มีความเร่าร้อนในจิตใจ และเป็นผู้รักตัวเองเมื่อเร่าร้อนในจิตใจนั้นก็จะมีแต่ความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทหากใครก็ตามมาทำในสิ่งที่เราคาดหวังที่เราเสพติดที่เรามีความสุขที่เรามีความชอบที่เรามีความผูกพันเราก็จะโกรธเราจะเป็นผู้ที่ ทำผิดทำบาปทั้งหลายทั้งปวงอันเกิดจากการที่มนุษย์นั้น เป็นผู้มีความปรารถนาเกินความเป็นจริงเหมือนกับบรรดาเหล่า ผู้มีอำนาจทั้งหลาย เมื่อได้พิจารณาจริงๆแล้วผืนแผ่นดินทรัพยากรบนโลกมี พอเพียงมากมายแต่ยังมีความปรารถนามีความต้องการที่อยากจะได้ของคนอื่นเขามาเป็นสมบัติของเราก็จึงมีการลุกลานกันก็จึงมีการฆ่าฟันกันและในที่สุดก็อยากจะเป็นผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่ที่จะควบคุมและในที่สุดก็จึงเป็นกรรมเมื่อเป็นกรรมแล้วมนุษย์ก็จะเกิดความเร่าร้อนกลายเป็นพฤติกรรมที่เลียนแบบกันมาทุกบ้านก็จะมีแต่ความอยากได้มีแต่ความมัวเมามีแต่ความเพลิดเพลินมีแต่ความหลงไหลมีแต่ความปรารถนาและในที่สุดก็จะเกิดการรู้สึกแห่งการรักตัวเองอยากจะให้ตัวเองเป็นผู้มีความยิ่งใหญ่อยากให้ตัวเองนั้นเป็นผู้อยู่เหนือมนุษย์อยากให้ตัวเองนั้นเป็นผู้ที่ได้รับการสรรเสริญเยินยอ ดังนั้นก็เกิดเป็นกองกิเลสทั้งของที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้เมื่อของทั้งหลายทั้งปวงนั้นที่เกินความเป็นจริงก็จะกลายเป็นภาระจะเป็นเรื่องของการสร้างเวรสร้างกรรมเราทั้งหลายก็จึงกล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรที่เรียกว่าเกิดการเบียดเบียนเราก็จะคิดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเข้าข้างตัวเองว่าสิ่งนี้มีความจำเป็นสิ่งนี้เหมาะสมเราจะต้องเป็นผู้ได้รับความสุขเราจะต้องเป็นผู้ได้รับความสบายได้รับโอกาสอันเหมาะสมดังนั้นจึงเกิดการเบียดเบียนโดยไม่ใส่ใจไม่สนใจ เมื่อไม่มีความรู้สึกแห่งความเมตตาต่อกันมนุษย์ก็จึงทำผิดศีล เมื่อผิดศีลทั้งหลายทั้งปวงอันคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องของการที่เบียดเบียนกัน เมื่อมนุษย์นั้นมีอำนาจมีอาวุธมียศถาบรรดาศักดิ์หรือมีสติปัญญาก็จะใช้วิธีการที่มีอยู่นั้นที่มีอำนาจเหนือกว่าทำร้ายทำลายกันเหมือนคนก็ฆ่ากันหรือคนที่อ่อนแอก็จะต้องถูกรังแกถูกทำให้เกิดความเจ็บปวดล้มตายสรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะมีความทุกข์ยากลำบากหากว่ามีกำลังวังชาน้อยมีพลังอันเล็กน้อยมีปัญญาไม่มากก็จะถูกผู้ที่มีสิ่งที่เหนือกว่านั้นคอยกลั่นแกล้งรังแกนำมาเป็นประโยชน์ของตนเองนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวมนุษย์และในที่สุดก็ฝากฝังกันจนกระทั่งข้ามภพข้ามชาติในที่สุดมนุษย์ก็จึงมีแต่เวรกรรมที่จะติดตามผลจากความไม่เข้าใจว่าเราทั้งหลายนั้นถึงจะ หาสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ในจักรวาลนี้ที่จะมาทำให้เราเกิดความมั่นคงถาวรหรือให้เกิดความยิ่งใหญ่อย่างไรก็ตามเราก็จะต้องมีอายุขัยอัน จำกัดในที่สุดเราก็จะต้องเปลี่ยนสถานะเมื่อเปลี่ยนสถานะสิ่งต่างๆที่เราได้มาด้วยความไม่ชอบธรรมนั้นจะเป็นกรรมเมื่อเป็นกรรมจะทำให้เรานั้นจะต้องไปอยู่ในภพภูมิที่เราทำผิดทำพลาดโดยรวมแล้วพระพุทธองค์ก็ได้เป็นผู้ กำหนดกฎเกณฑ์ในลักษณะของความเป็นจริงที่ มีอยู่ในตัวมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงมนุษย์ทุกคนมีความโกรธหลายคนก็ไม่รู้ว่าความโกรธจะส่งผลร้ายอย่างไรแท้จริงแล้วความโกรธนั้นถ้า เกิดขึ้นทางใจก็จะทำให้ตัวเองถูกเผาไหม้ทำให้ตัวเองมีความเร่าร้อนทำให้ตัวเองนั้นมีความขุ่นข้องหมองใจ ทั้งที่ใจของมนุษย์และสรรพสัตว์ควรจะบริสุทธิ์ควรจะใสสะอาดควรจะร่มเย็นกลับเป็นเรื่องของการนำไฟทั้งหลายมาเผาใจตัวเองการที่จิตของตัวเองนั้นเร่าร้อนทุกข์ทรมานนั้นก็ถือเป็นบาปเพราะใจของเราก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะให้ใครหรือตัวเรานั้นจะทำร้ายทำลายไม่ให้เกิดความขุ่นข้องมิฉะนั้นก็จะกลายเป็นการเดือดร้อน